เรียกลูกค้า
ใจผมรักด้วย แล้วลูกค้าถ้าได้ยินเสียงเขาก็ต้อง เขาจะบอกกันอย่างนี้มันก็เลย มันเข้าท่าดีก็เลยใช้มาเรื่อยๆ ทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไป เจ้างามป่านว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดงอายนั้นจำต้องเหตุใจ มืออุ่นบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาที่บ่อยลมคือน้องหานใหญ่อีกจักชาติผาแดงนางไอ สิหากันไปบ่ไหวสายแน่
ก่อน มีไส้กรอกวุ้นเส้นกับไส้กรอกหมูล้วนเนาะ
แก้มเรือทานเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกาเอิงเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาริกา บอกว่าอนุญาตใช้แล้วก็ รถ อนุญาตให้ใช้ชื่อประกวดนี่แหละ ก็เลยมาตั้ง
โอ้ถ้าร้องไปด้วยขายไปด้วย
ทำมาเนี่ย5 ปีแล้ว ครับ
มีไส้กรอกวุ้นเส้นกับไส้กรอกหมูล้วนเนาะ
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่เจ้าไปเลยแม่แก้วสาริกาเอิงเอิงเอิง โอ้แม่แก้วสาริกา ครับผม ถึงเธอไปต้องจำใจแน่นอน รอ จะนอนใจ ถึงรอไปจะแก่ตายจะเริ่มท้อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำมอ โต สงสารเธอหนอใจฉันรอไปถึงไหน
กว่านี้ได้ไหม
โคตรหอมจะเป็นแบบ relax relax
ได้
เอาเร็วกว่านี้ได้ไหมเพลง
ช่วยสกัดในเหงื่อช่วย PMM Relaxing Control กลิ่นเนี่ยใครแล้ว
ขอเวลา3 นาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่ารู้ไหมน้องพี่รอเวลา ขวัญตาจะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา มีเวลาให้พี่บ้างไหมเที่ยวมาเที่ยวไป
เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ พี่ต้องขออภัย รอกันคนใจ ว่า มีเวลา พี่บ้างไหม มีเวลาให้พี่ไปไหน เธอบอกกับฉันถึงวันนั้น
คะ
ใจผมรักด้วย และลูกค้าถ้าได้ยินเสียงเขาก็ตั้งหน้ารอ เขาจะบอกกันมาแล้วมาแล้ว ไส้กรอกพ่อใหญ่แหบมาแล้ว เขาจะบอกกันอย่างเงี้ยแล้วก็เลย มันเข้าท่าดีก็เลยใช้มาเรื่อยๆ
ส่วนใหญ่ที่เราไปขายนี่เราขายตรงไหนอะคะ
ผมจะขายตอนเช้าอยู่ที่ตลาดอจิระ3 จุด จุดที่2ก็คือบางลำพูทางเข้านั่นแหละ แล้วจุดที่3ก็ตลาดเนี่ยตลาดศรีเมืองทองข้างในตลาด
อ๋อ
แล้วจุดสุดท้ายเนี่ยหมดอยู่ตรงนั้นแหละ ครับ
เราเอาออกมาทีละเยอะไหมลุง
ผมขายเองวันละ500 ข้อครับ
500ข้อ
ครับ ส่ง
ขายข้อละเท่าไหร่คะขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละ15
ขายออกจากบ้านกี่โมงอะคะ
ออกตั้งแต่ตี 5:30 6 โมงนี่แหละ
ตีห้า หมดกี่โมงทีนี้
ประมาณบ่ายโมง
โอ
บ่ายโมง้แล้วก็อย่างช้าก็บ่าย 2
อ๋อ
ถ้าถ่านมันดีนะ
ค่ะ
ส่วนมากผมจะย่างไม่ค่อยทัน
อืม
ถ้าถ่านมันดี มันก็หมดเร็ว
นี่ถ่านมันดีไหมเนี่ย
อันนี้ก็ถ่านก็พอใช้ได้อยู่ บางวันถ่านมันเป็นเถ้ามันย่างมันทำยาก มันไม่ร้อน
เราจะไม่ไปประกวดจะไปประกวดอีกไหม
ก็จะไป ไอ้นั่นอยู่ก็จะไป ไม่ชิงทุนอยู่
ไม่อะไรนะ
ไม่ชิงทุน
ไม่ชิงทุน
ครับ ยังไม่ได้ว่างยังไม่ได้ไป
วันละ500ข้อนี้เป็นไส้กรอกหมูหมดเลยนะครับ
มัน นับรวมกันหมดเลย
มีอะไรบ้างครับที่ลุงขาย
มีอีสานอีสานนี่อร่อยนะเดี๋ยวจะให้ชิมก่อน
มีอะไรบ้างครับลองพูดให้ฟังหน่อยมีไส้กรอกอะไรบ้าง
มัน มีไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกวุ้นเส้น
ไส้กรอกอีสานคือไส้กรอกหมูใช่ไหม
หมูล้วนครับกินกับข้าวก็ได้กับแก้มอะไรก็ได้
อ่า
นี่ผมจะลองให้ชิมดู
อ่า
อร่อยแล้วบอกต่อนะ
500ข้อนี้500ข้อนี้เราขายข้อละเท่าไหร่
ข้อละอันนี้ข้อละ20 แต่อันนี้ข้อละ15ขายทุกวันนี่แหละบางวันก็ไม่ได้ขายเพราะว่า
อ่า
ส่งลูกค้าหมด
ทำส่งลูกค้าด้วยลูกค้าประจำมีกี่เจ้าเนี่ย
มี5 เจ้าครับ
อืม ส่งให้เจ้าละกี่อันอ่ะ
เจ้าละ200 300ข้ออย่างเงี้ย
อืม อันนี้ทำเป็นโรงงานเลยเหรอคะ
100 ไม่ทำบ้านผมมัน ไม่ใช่ ไม่เชิงจะเป็นโรงงานทำเองครอบครัวนี่แหละ แต่ว่าคนมันขายมานานแล้วคนรู้จัก เขาก็เอาเบอร์โทรเอาเบอร์อะไรไปเขาก็โทรมาเอา ส่วนมาก
ทำไมคนถึงเลือกมากินไส้กรอกลุงลุงมีทีเด็ดอะไรทำไมมันอร่อยคนถึงติดใจครับมันลุงมีเคล็ดลับอะไร
คือผมไม่เอาเปรียบผู้บริโภค คือผมไม่ชอบเอาผมไม่เอาน้ำมันล้วน ผมจะเอาน้ำมัน ผสมนิดนึงแต่หมูเนื้อแดงจะเยอะกว่า แล้วก็ทำให้มัน เราอร่อยคนอื่นเขาก็อร่อย คิดว่าเงินคนอื่นเขาก็หายาก
ใช้หมูวันละกี่โลฮะ
เพราะ ผมใช้หมูวันละ50 โลครับ
อืม
50 โลเดี๋ยวนี้โลละ105 บาท ซื้อส่วนซื้อมากนะถ้าซื้อน้อยมันก็130นั่นแหละ หมูถ้าหมูเป็นน้ำผมไม่ทำนะ มันไม่อร่อยถ้าหมูแช่แข็งไม่ทำ
อร่อยจริง ต้องใช้หมูสดเลย
ต้องเอาหมูสดๆเลย
อืม
เนื้อมันถึงหวาน